สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอุ้ยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆ ครูมีแบบทดสอบมาให้เด็กๆได้ทำค่ะ เป็นการทดสอบเรื่องการเขียนนะคะ โดยให้เด็กๆ เขียนเรื่องตามจินตนาการในประเด็น ชีวิตต้องเปลี่ยน ลดเสี่ยงโควิด-19 ค่ะ ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ความยาว 9-10 บรรทัดนะคะเด็กๆ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสม ใช้เวลา 40 นาทีค่ะ คุณครูแนะนำให้เด็กๆ ลองฝึกเขียนก่อนนะคะ แล้วสำรวจตรวจสอบดูว่า สำนวนดีถูกต้องแล้ว ค่อยเขียนลงในกระดาษ พร้อมส่ง 10 คะแนนค่ะ เด็กๆทำส่งลงใน Google Form เลยนะคะ ขอให้เด็กๆโชคดีทุกคนค่ะ